สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ป้าบาสไปซื้อของเล่นมาให้น้องบีมเห็นมันน่ารักดีเกมตีตัวตุ้น
ใช่
ตอนเด็กๆกับบีมชอบไปเล่นในห้างจำได้ปะยอดเหรียญสิบบาท
ตีตุนตีตุน
<laughs> มาแกะออกมาดูกันครับผม
ตัวตุนของเรานะ
ใส่ถ่านสามก้อนนะครับใส่ถ่านข้างล่างนี่สามก้อนเราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็จะมีค้อนแถมมาให้เราอ่ะ อ่า เราก็เปิดสวิตช์ แต่เป็นภาษาจีนนะ เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
จะเพิ่งตี
นี่นี่
เขาหยุดก่อน
อ้าวตีอ่านั่นแหละ ตีให้ตรงสีอ่าอ่า ตุ่นขึ้นสีไหนก็ตี อ้าวบีมแพ้ ถ้าปูปูคือบีมตีผิด
มัว
เอาไม่เอาเอาเตรียมตัวเตรียมตัวดิ
เมื่อกี้มัว
ตีดิตีตีอันที่มันมีไฟ อ่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ให้ปวดหัวเล่น
บีมลองแกล้งตีผิดดิมันจะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งเปียว
เดี๋ยวแป๋ว
เปียว
นี่ผิด
อ่ามันจะเป็นเสียงอะเปียว อ่าอันนี้คือเสียงตบมือว่าตีตีชนะ เอ้า อ่า ตีดิน้ำกดแล้ว เดี๋ยวจบตานี้ลองให้แม่ตีบ้าง อ่าอ่าให้แม่มาให้แม่มาให้แม่มา ให้แม่มาให้แม่มา
มันน้ำน้ำมิ่มตีตามจังหวะเพลงตอนท้ายๆ
โอ้โหโหโหแม่บีตีรัวตีรัว
ตีให้มันตรงกับจังหวะเพลงสิ
ต้องตีให้ตรงกับจังหวะเลยเหรออันนี้อันนี้ตบมือคือเสียงชนะ อ่ะตีไงตรงกับจังหวะ จังหวะเร็วก็ตีเร็วจังหวะช้าก็ตีช้าเหรอ
อะไรเนี่ย ปวดหัวเลย
รัวเลย
ปวดหัวเล่น
เฮ้ยตาลายตรงที่ดู ว่าตุ่นไฟมันจะขึ้นตรงไหนหรือเปล่า
ใช่
เล่นอันนี้ทำให้ปวดหัวเล่น
เอาเร็วเร็วเพลงเร็วเร็ว
อ๋อพอเพลงเร็วไฟมันขึ้นเร็วด้วยหรือเปล่า
เอาเร็ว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 
อ๋อหรือว่ามัน up level บีม เออใช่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 มันเร็วกว่าเดิม อ่ะยังชนะอยู่ยังชนะอยู่อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว
ไปเร็ว
อันนี้ช้าอันนี้ช้า
ไปแบว
<laughs> ไม่ต้องไปห้างแล้วใครใครมีลูกเล็กที่ชอบแบบว่าไปเล่นเกมยอดเหรียญนะซื้ออันนี้มาคุ้ม <laughs> ตีไปเถอะ จุ๊บจุ๊บ เพลินดีนะบางทีไม่มีอะไรทำเปิดเล่นตีเล่น เดี๋ยวรอให้ไปด้านเพลงเร็วอะ เอาเร็วแล้วเร็วแล้ว ด้านนี้ด้านยากด้านยาก
เร็ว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 
เออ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 
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ผิดไปหนึ่ง แพ้แพ้ถ้าเสียงนี้คือแพ้ ตาลายยังดูตาก่อนตาลาย <laughs> เอาเร็ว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  โอ้นี่เร็วกว่าเมื่อกี้อีก
แต่แล้วแต่แล้ว
ป๋าดูบีมตีป๋ายังตาลายแทน
เดี๋ยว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 
อ่าเสียงแบบนี้คือแพ้
แหม
ให้แม่มั่งให้แม่มั่งเลย
ตีตุ่นแบบ hardcore
เอาโอ้โหอันนี้เร็วจัด โอ้โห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  อ่าชนะชนะชนะ เล่นไปเล่นมาเอามือกดแล้วครับตอนนี้
นี่นิ้วแบบว่าช่วยกันเนี่ย
อ่าเป็นเปียโนเป็นเปียโนอ๋อ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วกดทันเปล่า
อ๋อ เอานี่ต่อให้นะเนี่ยอันนี้ใช้นิ้วกดแล้ว
โอ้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 
โอ้โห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  โอ้ยถูกมาเลย อันนี้คือขี้โกงฮะขี้โกง โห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 ด้านนี้เร็วมากครับโอ้ โอ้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  มั่วไปหมดแล้วแพ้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  เอ้า โหนี่ขนาดเอานิ้วกดบีมยังแพ้อีกเหรอ เล่นเป็นเครื่องดนตรีเลยใช่ไหม อ่าชนะชนะผิดแปลนเดียว โอเคก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย